วันนี้พวกเราทีมงานวัดคาเฟ่ก็ได้เดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ในระหว่างการเดินทางนั้นเราก็ได้เดินทางผ่านวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆค่ะ และในวันนี้เราก็มาอยู่กับวัดคาเฟ่สาขาที่ 1696 พิกัดบ้านร่องคู ตำบลห้วยไร่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็ได้นำบรรยากาศการเรียนการสอนและการขายมาให้ทุกท่านได้ชม ซึ่งวันนี้ขายดีมากๆค่ะ มีลูกค้าให้ความสนใจเข้ามาอุดหนุนกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ช้อนที่สองสวยช้อนแรกเบาไปหน่อยนึงโอเคอันนี้เลยค่ะ3เนี่ยสังเกตว่าช้อนนี้เราตักไม่เต็มแล้วมันก็จะ เรียบร้อยกี่ช้อนแล้วเอ่ย7 7เนาะ ไม่ได้นับน้ำเด้ อันนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนแล้วนะคะพี่ปุ๋เพราะมันเทง่ายเห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราเทมันมีกากชาอยู่รอบๆเหมือนเดิมค่ะ เทราด เทหวดนะคะ <laughs> หวดไปเลยแบบนี้เนาะ เหมือนกันขอชิม ที่ไม่หกเด้อ โถหนึ่งนะคะจะได้ประมาณ 5-6 ถุงแต่ถ้าหกไปอะไรไปก็อาจจะลดลงนะ
ยากไหมคะ
ไม่ยากแต่
ถ้าทำเยอะๆก็ ใจเย็นๆค่ะถ้าเยอะ <laughs> ถ้าลูกค้าเยอะก็ต้องใจเย็นๆนะคะแบบบางทีนั่งรอเนาะเราก็จะบอกลูกค้าได้แบบเราเป็นแม่ค้าใหม่แม่ค้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีกว่าเราชงผิดไปให้ลูกค้าเนี่ยมันจะเสียลูกค้าค่ะ
และในวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลย เราก็ได้มาร่วมพูดคุยถึงการตัดสินใจเลือกแบรนด์แฟรนไชส์วัดคาเฟ่จากพี่ปุ๋ยเจ้าของสาขากันค่ะ
วันนี้นะคะทีมงานวัดคาเฟ่ของเรานะคะ ก็มาอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่นี่คือบ้านร่องคูนะคะตำบลห้วยไร่นะคะ วันนี้เราก็มาเปิดสาขาใหม่ให้กับพี่ปุ๋ยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
สนุกดีค่ะ
สนุกดี
<laughs>
ชงไปเท่าไหร่แล้วบอกให้เพื่อนๆฟัง
จำไม่ได้เลยวันนี้เยอะมากเลยทำไม่ทันเลย
<laughs> นะคะ ชงเยอะทำไม่ทัน สูตรยากไหมคะพี่ปุ๋ย
ไม่ยากค่ะ
เริ่มจำได้
เริ่มแล้ว
เริ่มจำได้บ้างแล้ว แล้วก็ก่อนที่พี่ปุ๋ยจะตัดสินใจเลือกแบรนด์วัดคาเฟ่มาเนี่ย ไปเจอข้อมูลเรามาจากไหนเอ่ย
จากเพจอะค่ะใน Facebook ค่ะ search หาหลายๆร้านหลายๆที่
ค่ะ
มาถูกใจที่เนี่ย ก็เลยตัดสินใจทักไปถามข้อมูล
ค่ะ
แล้วให้แบบให้คำตอบให้คำปรึกษาที่ดีอะค่ะก็เลยตัดสินใจชอบ
อ๋อค่ะ ถามอีกนิดนึงว่าตรงไหนถึงเพราะว่าพี่ปุ๋ยบอกว่าดูมาหลายแบรนด์เรียกว่าดูแหละตัวเลือกเนาะก่อนเราจะลงทุน จุดไหนที่ถึงเรียกได้ว่าเอ้ยถูกใจแบรนด์เนี้ย
น่าจะเป็นที่ของได้ของครบ
ได้ของครบเรียกว่าครบเซต
ใช่พร้อมคือแบบเนี่ยอย่างวันเนี้ยคือมาแล้วก็คือสามารถเปิดได้เลยขายได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ปุ๋ยเตรียมตัวยังไงก่อนที่ทีมงานเขาจะมาสอนเตรียมอะไรบ้างคะ
เตรียม
เตรียมซุ้ม
เตรียมซุ้มหาที่ทำซุ้มอ่ะ
อ๋อ
สั่งเขาไว้เป็นเดือนเลยต่อคิว
ต่อคิว <laughs> หน้าร้อนขายดีคิวต่างๆก็จะยาวหน่อยนะคะ ก็คือสำหรับชุดที่พี่ปุ๋ยเลือกนี่เป็นชุดราคาไหนนะคะ
25,900 บาท
25,900นะคะ เราก็เตรียมซุ้มรอเนาะ เตรียมถังน้ำแข็งรอนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าที่พี่ปุ๋ยเลือกตัดสินใจรับชุดนี้เพราะว่าของครบพร้อมขาย
ราคาก็สู้ไหว <laughs>
ราคาสวย
ก็เลยเลือกราคานี้มา
แล้วการบริการของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ให้คำปรึกษาดีค่ะก็เลยชอบตรงนั้นอ่ะคือเราถามอะไรไปแล้วก็
ค่ะ
สามารถตอบเราได้เลยแนะนำเราได้ก็เลยชอบเลยก็เลย
ก็เลยชอบเลย เอาเป็นว่าถูกใจตั้งแต่คุยแล้วนะคะ
เออ ใช่ใช่
<laughs> แล้วพี่ปุ๋ยได้ลองชิมหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
อย่างตัวเองคือยังไม่ได้ชิมเพราะวันนี้นะคะบอกก่อนว่าออเดอร์นะคะ
ยังยัง
ที่ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านเนี่ย คนละ5ถุง6ถุง10ถุงเนาะ วันนี้หมดไปเป็น100ใบนะคะ ฝนเป็นคนนั่งทำถุงเองกับมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราคิดว่ายอดขายมันจะต่อยอดเราไปได้อีกเยอะไหม
ขอน่าจะเยอะอยู่ ขอให้เยอะๆทุกวัน
นี่ก็ให้เยอะๆทุกวันนะคะเพราะว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วบางทีวันนี้น้องก็เห็นมีกลับมาซื้อเพิ่มอีกนะคะแสดงว่ารสชาติต้อง
<laughs>
อร่อยแน่นอน
อร่อยอร่อย
นะคะ แล้วก็อย่างของพี่ปุ๋ยที่ว่าเข้าไปดูอะค่ะฝนอยากรู้ว่าที่พี่เข้าไปดูหมายถึงดูจาก เพจบ้างดูจากได้ดู YouTube บ้างไหมคะ
ดู
เป็นยังไงคะเข้าไปดู YouTube
ก็ไปดูของคนที่อยู่รังสิตอะที่เป็นตำรวจอะ
ที่ Workpoint
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ที่ Workpoint ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ ก็ชอบเหมือนที่เขาบอกแหละเออ
เรียกได้ว่านอกจากจะ search หาข้อมูลตาม เพจ Facebook ต่างๆนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปชมในช่อง YouTube ของเราด้วยก็เลยเหมือนเป็นการประกอบการตัดสินใจของพี่ปุ๋ยด้วย
ใช่ใช่
แล้วทีมงานที่มาสอนมาบริการนี้เป็นยังไงบ้างคะโอเคไหม
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
<laughs>
คุณครูเขาดุไหมคะ
ไม่ดุไม่ดุน่ารักทุกคนเลย
<laughs> คุณครูไม่ดุนะคะบริการดีนะคะ
ดีค่ะช่วยทุกอย่างเลย
<laughs> ช่วยทุกอย่างคุณครูวันนี้มัดถุงอย่างเดียวนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆเลยที่ได้เลือกตัดสินใจลงทุนกับวัดคาเฟ่แล้วก็ให้วัดคาเฟ่ได้มีโอกาสมาดูแลนะคะถึงที่บ้านเลยนะคะสุดท้ายนี้เดี๋ยวขอให้พี่ปุ๋ยฝากร้านตัวเองเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็
ก็ตื่นเต้นนิดนึง <laughs> ก็ตื่นเต้นนิดนึงฝากร้านได้เลยว่าร้านอยู่ตรงไหน
อ่าร้านอยู่ร้านตัดผมชายนะคะของในปอนะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าของร้านตัดผมแหละของปอ
ค่ะ
เชิญมาอุดหนุนได้นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะอร่อยถูกใจค่ะ
อร่อยถูกใจนะคะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งเพิ่มเติมให้ในส่วนของการแนะนำร้านตัดผมด้วยค่ะคือการตกแต่งร้านเนี่ยสไตล์วินเทจนะคะที่สำคัญตัดแล้วหล่อค่ะวันนี้พลขับของเราตัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะตัดแล้วแบบว่าตัดผมลูกค้าเยอะมากนะคะบริการดีตัดสวยแล้วก็
เอาละ
ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากร้าน วัดคาเฟ่สาขาบ้านร่องคูนะคะตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ไว้ด้วยแวะมาอุดหนุนพี่ปุ๋ยได้ตลอดนะคะเปิดบริการทุกวันเนาะ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันสงกรานต์นี้ก็ไม่ปิด
ไม่ปิด
ไม่ปิดไว้เจอกันนะคะขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๋ยและลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้มาอุดหนุนสาขาวัดคาเฟ่ของเรากันอย่างหนาแน่น และหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟรนไชส์วัดคาเฟ่นะคะ